สวัสดีครับนักเรียน เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ cyberbully cyberbully คืออะไร cyberbully ก็คือการใช้เครื่องมือสื่อสาร อย่างเช่นโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ที่มีการเชื่อมต่อเครือข่ายสังคมออนไลน์ ที่คนอื่นๆสามารถมองเห็นได้ โดยจะมีการแชร์ต่อหรือพูดถึงประเด็นนั้นๆต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram แชทหรือเว็บไซต์ต่างๆ เอามาเป็นเครื่องมือหลักในการรังแกและกลั่นแกล้งกัน เช่น การโพสต์ การแชร์ หรือส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งมักจะเป็นข้อความหรือเนื้อหาในทางให้ร้ายผู้อื่น cyberbully ก็คือการกลั่นแกล้งในแบบต่างๆ ลักษณะของการแกล้งจะมีแบบไหนบ้าง มาดูกันครับ หนึ่ง ทำให้อับอาย สร้างความเสียหายต่อผู้ถูกกระทำ สอง แฉด้วยคลิป สาม การแอบอ้างตัวตนของผู้อื่น สี่ การแบล็กเมล์กัน ห้า การหลอกลวง หก การสร้างกลุ่มในโซเชียลเพื่อโจมตีโดยเฉพาะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมกันนะครับ ใบงานครูลงไว้ให้ในไลน์กลุ่มแล้ว มาเรามาเข้าไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเข้ามาที่ไลน์กลุ่มของชั้นเราก่อนนะครับ เข้ามาแล้วครูลงมาให้ละ เข้าไปที่ขีดสามขีดนะครับ เลือกที่อัลบั้มนะครับ เลือกที่อัลบั้มใบงานนะครับ ใบงานล่าสุดอันนี้เลย เกี่ยวกับเรื่อง cyberbully นะครับ กดมาเสร็จแล้วให้นักเรียนกดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดได้เลย ดาวน์โหลดภาพมาก่อนนะครับ งานในครั้งนี้เราจะไม่เขียนลงในสมุดหรือกระดาษ แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้ครูนะครับ นะครับนะเราต้องดาวน์โหลดรูปภาพไปก่อน แล้วก็ใช้โปรแกรมในการทำงานในการตอบคำถามของครูนะครับใช้โปรแกรมต่างๆ โปรแกรมตกแต่งภาพอะโปรแกรมที่ใช้ในการตกแต่งภาพได้ใช้เพิ่มข้อความลงไป ใช้เพิ่มรูปภาพอะไรลงไปในใบงานของเรานะครับ ทีนี้มาดูการตัวอย่างโปรแกรมที่ครูจะแนะนำก็คือโปรแกรม Line Camera โปรแกรม Line Camera นี้นะครับเปิดเข้ามาเลยปุ๊บเสร็จแล้วก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับอัลบั้มนะครับไปเลือกรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครูดาวน์โหลดมาละเลือกดาวน์โหลดเสร็จแล้วเลือกที่ตกแต่งครับตกแต่งเสร็จแล้วทีนี้มันก็จะให้เราตกแต่งนะครับครูให้นักเรียนหาข่าวที่มีการ cyberbully กันนะครับ ก็ช่องบนนักเรียนต้องหาภาพข่าวลงมาลงไว้นะครับตอบด้านล่างความรู้สึกต่อข่าวที่นักเรียนเอามานักเรียนก็พิมพ์เป็นข้อความลงไปนะครับตัวอย่างเดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูการเพิ่มข้อความให้กดที่ตัว T ตรงนี้นี่ตัวอย่างการเพิ่มข้อความนะครับ กดที่ตัว T แล้วก็ข้อความนะครับ อันนี้ครูจะลองพิมพ์ข้อความที่เป็นส่วนของด้านบนที่เป็นชื่อนามสกุลครูนะครับ ไอ้ส่วนด้านล่างนักเรียนไอ้ที่แสดงความรู้สึกนักเรียนก็พิมพ์เองหาเองนะครับคิดเอง อันนี้ครูจะลองดูว่าถ้าเราทำยังไง นะครับใส่ชื่อนามสกุลตรงนี้เราจะให้เราเลือกฟอนต์ก็แล้วแต่นะครับจะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรถ้ามันเป็นฟอนต์ภาษาไทยก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจก็เลือกไปเลยอะไรก็ได้ครับ แล้วเอาเลื่อนมาได้นะครับเลื่อนเอามาวางไว้ ตรงตำแหน่งของมันนะครับแบบนี้แล้วก็ อย่าลืมชั้นเลขที่ด้วยชั้นป หก นะครับนักเรียนบางคนที่ทำได้อยู่แล้วแต่ครูไม่แน่ใจว่าเธอทำกับโปรแกรมอะไรกันนะครับอันนี้ครูก็ยกตัวอย่างให้นะครับป หก ทับอะไรก็ใส่ไปด้วยนะป หกทับหนึ่งหรือทับสองนักเรียนใส่มาด้วยครูจะได้รู้อันนี้ครูไม่ครูไม่ใส่แล้วนะ เลขที่อ่ะใส่ให้ครบอีกอันหนึ่งก็ได้อ่าเลขที่ครูเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาเลย นะครับประมาณนี้ อ่าเลขที่ของครูนะครับอ่า โอเคมาทีนี้เราจะเอาภาพข่าวไอ้ส่วนข้างล่างไอ้ตรงความรู้สึกต่อข่าวเนี่ยนักเรียนก็ เพิ่มข้อความลงไปแบบนี้พิมพ์ข้อความลงไปนะครับให้สวยงามตรงตามบรรทัดไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับข้อความให้มันอยู่บรรทัดเดียวกัน อันไหนที่มันควรขึ้นบรรทัดใหม่ก็ขึ้นไปอยู่ด้วยกันนะครับต่อไปวิธีการนำภาพข่าวลงมาวิธีการนำภาพข่าวลงมาก็ ทีนี้เราไปหาข่าวเกี่ยวกับการ cyberbully ก่อน ครูทำด้วยการเปิดโปรแกรม Google ขึ้นมาใช้ Google Chrome นะครับอ่าแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า ข่าวการ อะไรอะไซ cyberbully อย่างนี้ก็ได้ ข่าว cyberbully นะครับหรือนักเรียนจะหายังไงก็ได้ลองดูนะครับมีเยอะแยะเลย เอ่อ ลองหาข่าวที่เราสนใจนะครับลองหาข่าวที่สนใจอย่างเช่นอันนี้อ่ะครูลองเลือกข่าวนี้ข่าวที่เราสนใจก็คือข่าวของ เจนนี่ปาหนันแบบนี้นะครับก็ ไม่ต้องเอามาทั้งหมดนะครูก็ให้แคปจอมาเลยประมาณนี้ก็ได้แคปหน้าจอมา ของนักเรียนแคปหน้าจอแบบไหนก็แคปเลยนะครับอ่าแคปหน้าจอเสร็จแล้ว อย่าลืมตัดส่วนของภาพด้วยเอาส่วนที่เราจะใช้พอละ ประมาณนี้นะครับเนาะครูก็จะเอาประมาณเนี้ยครูพอละอ่า ประมาณนี้นะครับอืม เสร็จแล้วกลับไปที่แอป ไลน์ Camera นะครับอ่าเมื่อกี้เราเพิ่มข้อความไปได้แล้วนะตอนนี้เราจะมาเพิ่มไอ้รูปภาพลงไป ก็คือกดที่หัวใจเนี่ยครับหัวใจ ไอ้รูปหัวใจนี้นะเพื่อที่เราจะเพิ่มรูปภาพลงไปแล้วก็ กดที่กรรไกรตัวนี้ครับอันนี้ในแอป ไลน์ Camera นะ กดที่กรรไกรแล้วก็เลือกบวกตรงนี้ครับวงกลมที่มีบวก แล้วก็เลือกรูปภาพ ที่เราต้องการ ลงไป ประมาณนี้อ้าวเสร็จสิ้นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนี่มาละเราก็จับการขยาย ให้มันพอดีซะ เล่นจะแบบนี้ก็ได้นะครับนะทับไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ ทับอย่างนี้ก็ได้ อ่า นักเรียนก็ใส่ความรู้สึกข้างล่างนะด้านล่างนะพิมพ์ข้อพิมพ์ความรู้สึกลงไปว่ามีความรู้สึกยังไงต่อข่าวที่นักเรียนหามานะครับมีการ cyberbully แบบไหนนักเรียนรู้สึกอย่างไรพิมพ์ลงไปนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็ทำการบันทึกตรงนี้ปุ่มเขียวๆข้างบนบันทึกนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับบันทึกไปแล้วเรียบร้อยอ่าทีนี้ ก็ไปดูซิว่าเสร็จแล้วยังครูก็มาดูในแกลเลอรี่นี่ครับเสร็จละบันทึกเป็นรูปภาพเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูนะครับโอเคนะครับครูเชื่อว่านักเรียนทำได้นะครับให้นักเรียนลองทำและตั้งใจทำนะครับ